อ่าแต่ว่ามีเพลงช้าไปแล้วก็มีเพลงเร็วและเพลงนี้นะครับแบงค์ก็ว่าแบงค์ไม่เคยร้องมาก่อนเลยครับ นั่นก็คือเป็นเพลงร็อกนั่นเองใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยเพลงอกหักของ บอดี้สแลมครับ
ความรัก ต้องพังลงไป อนาคตที่สุดก็ผ่านพ้นไป เหลือเพียงหัวใจที่ยับเยินบาดแผล มันลึกเกินเยียวยาตื่นจากฝันเพราะถูกปลุกด้วยน้ำตา ทุรนทุรายหัวใจในลา ภาวนาให้ใจได้เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงจะฝืนลุกยืนให้ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ กรีดแค่ ไม่ช่วยอะไรยิ่งตอกย้ำยิ่งเกลียดยิ่งทำร้ายใจ ยิ่งทำเท่าไรก็ยิ่งปวดร้าว ภาวนาให้ใจได้เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรง จะฝืนลุกยืนให้ไหว คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ ชีวิตแค่โดนทำลายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ ต้องมีตาย ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
ออฟเป็นไงบ้างเลือกเพลงอยู่คนเดียวให้กับพี่แบงค์ไปพี่แบงค์ร้องมาเป็นไงบ้างครับ
ครับก็เป็นเพลงที่ผมว่าเหมาะกับพี่แบงค์มากแล้วก็เขาถ่ายทอดออกมาได้เรียกว่าไม่ผิดหวังแฟนแฟนแฟนแล้วก็ตัวผมด้วยครับดีมากครับ
เออจะหายเป็นช่วง
โอเคครับครับ คุณเจคุณพี่ก๊อฟครับเป็นไงบ้างครับ
เจว่าวันนี้แบงค์ทำได้ดีมากเพราะว่าแบงค์แสดงให้เห็นว่าแบบแบงค์แบบเป็นคนที่ร้องได้หลายแนว แล้วก็ทำได้ทุกอย่างอ่ะคือคือ
ๆใช่คือเราว่า
ร้องป๊อปก็ได้ร็อกก็ได้ เล่นกีตาร์ก็ได้อะไรเงี้ย
นอกจากแนวที่เขาได้แล้วเรารู้สึกว่าที่เห็นวันนี้ก็คือเขาไม่ได้แค่เป็นนักร้องที่ร้องดีอ่ะแต่เขาเป็น entertainer ด้วยอ่ะ
ใช
ใช่
คือเขา
่
ฮะ
ทำให้คนคนดูอยู่กับเขาได้ตลอดเวลาตั้งแต่เพลงแรกจนเมื่อกี้จนเพลงสุดท้ายอืมแล้วสนุกดี
สุดยอดมาก ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นคนที่ entertain เก่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เหงื่อแตกหมดแล้วฮะใครมีผ้าเช็ดหน้าไหมครับเดี๋ยวให้มาเช็ดกันเลย
โอ้โห
ตอนนี้ขอพี่ไปพักก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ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 ผม
ครับเชิญเลยครับ โอ้โหเป็นยังไงล่ะครับสำหรับพี่แบงค์วันนี้นะครับขอบอกว่าร้องกันไปเนี่ยสนุกกันมากๆเลยเพราะว่าพี่แบงค์เนี่ยมีเพลงแบบทันสมัยเพลงนู่นเพลงนี้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ และในวันพรุ่งนี้ครับอีกหนึ่งคนครับสาวคนนี้เนี่ย เล่นกีตาร์ครับกีตาร์ตัวโปรดของเขานะฮะแล้วก็ร้องเพลงเนี่ยเขาบอกว่าสี่เพลงรวดกีตาร์ทั้งหมดน่าเป็นยังไงนึกภาพกันไม่ออกใช่ไหมยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ครับกับน้อง Oung-ing ครับสวัสดีครับ
ก็ไหลเพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรัก กัน ลืมทุกๆอย่าง You are everything, everything that I wanted. We were meant to be, supposed to be, but we lost it. And all the memories so close to me just fade away.
All this time you were pretending, so much for my happy ending. Oh, oh, oh.